บทที่ 3 ร่องรอยอดีต ตอนที่ 1 ความทรงจำที่ถูกลืม ดวงอาทิตย์เริ่มคล้อยต่ำท้องฟ้าค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีส้มอมทอง ประสิทธิ์เดินทอดน่องไปตามถนนในหมู่บ้านที่คุ้นเคย ทุกย่างก้าวของเขาราวกับพาให้ความทรงจำในอดีตย้อนกลับมาอีกครั้ง ถนนเส้นนี้เคยเป็นเส้นทางที่เขาปั่นจักรยานไปโรงเรียน ทุกซอกซอยมีร่องรอยของวันวาน ร้านโชห่วยของป้าละม่อมที่ตอนนี้กลายเป็นร้านสะดวกซื้อ สนามเด็กเล่นข้างวัดที่เหลือเพียงร่องรอยของพื้นทราย และต้นมะขามหน้าตลาดที่พวกเขาเคยปีนขึ้นไปเก็บฝัก เขาหยุดยืนตรงหน้าบ้านไม้หลังเล็กที่ดูโทรมลงไปถนัดตา บ้านของครูมนตรี ครูมนตรีเป็นครูประจำชั้นของเขาตอนประถม เป็นคนที่สอนเขาให้อ่านออกเขียนได้ และเป็นคนแรกที่บอกเขาว่า ประสิทธิ์ เธอมีพรสวรรค์ในการเขียนนะ แต่หลังจากที่เขาย้ายไปเรียนต่อในเมือง เขาก็ไม่เคยกลับมาหาครูอีกเลย สิทธิ์ เสียงเรียกจากด้านหลังทำให้เขาหันกลับไป เสมยืนอยู่ตรงนั้นพร้อมกับใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม มายืนทำไรแถวนี้วะ กูแค่เดินดูรอบๆ ประสิทธิ์ตอบเบาๆ ก่อนจะหันกลับไปมองบ้านครูมนตรีอีกครั้ง ครูยังอยู่ที่นี่ไหม เสมเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจ ครูเสียไปเมื่อ2 ปีที่แล้วว่า หัวใจของประสิทธิ์กระตุกวูบ เขารู้สึกเหมือนถูกดึงกลับไปในอดีต วันที่เขาสัญญากับตัวเองว่าจะกลับมาเจอครูอีกครั้ง แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้ทำ ตอนไหนวะ เขาถามเสียงแผ่ว ก่อนหน้าจะเสียครูป่วยหนักอยู่หลายเดือน แกพูดถึงมึงอยู่เหมือนกันนะ พูดว่าอะไร เสมยิ้มบางๆ แกบอกว่ายังเก็บเรื่องสั้นที่มึงเคยเขียนไว้ให้แกเมื่อสมัยเด็กอยู่ ร่องรอยที่ถูกทิ้งไว้ ประสิทธิ์เดินเข้าไปในบ้านหลังเก่าของครูมนตรี มันถูกทิ้งร้างไม่มีใครอยู่หลังจากที่ครูเสียไป เสมบอกว่าไม่มีลูกหลานคนไหนมาดูแล ทุกอย่างจึงถูกปล่อยให้ทรุดโทรม ภายในบ้านยังคงมีโต๊ะไม้ที่ครูมนตรีเคยใช้สอนเด็กๆ หนังสือเล่มเก่ากองสุมอยู่บนชั้น ตู้ไม้เก่าๆที่เคยเก็บอุปกรณ์การเรียนถูกปลวกแทะจนพัง เสมเดินไปเปิดลิ้นชักที่โต๊ะของครู ก่อนจะหยิบกระดาษเก่าๆแผ่นหนึ่งออกมาแล้วยื่นให้ประสิทธิ์ กูเจออันนี้ตอนช่วยเก็บของหลังครูเสีย มันเป็นของมึง ประสิทธิ์รับกระดาษมาถือไว้ มันเป็นกระดาษที่ขอบเริ่มเหลืองและเปื่อย แต่ลายมือที่เขียนไว้ยังคงชัดเจน เมื่อโตขึ้นฉันจะเป็นนักเขียน ฉันจะเล่าเรื่องราวของผู้คนฉันจะทำให้ครูมนตรีภูมิใจ ประสิทธิ์จำได้ว่ามันเป็นข้อความที่เขาเขียนตอนประถม และมอบให้ครูมนตรีในวันสุดท้ายก่อนที่เขาจะย้ายไปเรียนในเมือง หัวใจของเขาเต้นแรงขึ้น ราวกับมีบางอย่างกดทับอยู่ในอก ฉันไม่เคยทำตามคำพูดนั้นเลย อดีตที่ไม่เคยหายไป คืนนั้นประสิทธิ์นั่งอยู่ที่โต๊ะในห้องนอนของตัวเอง กระดาษแผ่นนั้นยังอยู่ในมือ เขาอ่านมันซ้ำไปซ้ำมา ทำไมเขาถึงลืมความฝันของตัวเองไปได้นานขนาดนี้ ทำไมเขาถึงไม่เคยกลับมาหาครูมนตรีเลย เขาจำได้ว่าเคยมีโอกาสกลับมาหลายครั้ง แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำ เขาคิดว่า ไว้กลับคราวหน้าก็ได้ แต่สุดท้ายคราวหน้าของเขาก็ไม่เคยมาถึง ความรู้สึกผิดค่อยๆเอ่อล้นขึ้นมา ในตอนนั้นเอง เขาหยิบสมุดบันทึกเก่าที่เขาเคยใช้สมัยเด็กขึ้นมาเปิดดู หน้ากระดาษบางหน้าเต็มไปด้วยรอยหมึกขีดเขียน บางหน้าถูกลบจนเลือนลางแต่ข้อความหนึ่งยังคงชัดเจน บางครั้งสิ่งที่เราผัดวันประกันพรุ่ง อาจเป็นสิ่งที่ไม่มีโอกาสทำอีกตลอดไป เขาเคยเขียนประโยคนี้ไว้ตั้งแต่เด็ก แต่มันกลับกลายเป็นสิ่งที่เขาลืมไปเอง ย้อนกลับไปแก้ไขไม่ได้แต่เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ รุ่งเช้าประสิทธิ์ตัดสินใจเดินไปที่โรงเรียนเก่าของเขา โรงเรียนที่ครูมนตรีเคยสอน เมื่อเดินผ่านสนามเด็กเล่นเขาเห็นเด็กกลุ่มหนึ่งนั่งอ่านหนังสือกันอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ เด็กชายตัวเล็กคนหนึ่งนั่งขีดเขียนอะไรบางอย่างลงบนกระดาษ ดูจริงจังราวกับโลกทั้งใบของเขาอยู่บนหน้ากระดาษแผ่นนั้น ประสิทธิ์อดไม่ได้ที่จะเดินเข้าไปหา กำลังเขียนอะไรเหรอ เด็กชายเงยหน้าขึ้นมามองเขา ผมกำลังเขียนเรื่องของตัวเองครับ อยากเป็นนักเขียนเหรอ เด็กชายพยักหน้า ผมอยากเล่าเรื่องให้คนอื่นฟัง ประสิทธิ์ยิ้มออกมาเล็กน้อย งั้นเขียนต่อไปนะอย่าหยุด เด็กชายพยักหน้าก่อนจะก้มหน้าลงเขียนต่อ ประสิทธิ์ยืนมองเด็กชายคนนั้นอยู่ครู่หนึ่งแล้วหันหลังเดินออกไป แต่ครั้งนี้เขาไม่ได้เดินออกไปเพื่อละทิ้งความฝันของตัวเองอีกแล้ว เขารู้ว่าเขาย้อนกลับไปแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่เขายังมีโอกาสเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ บทที่3ร่องรอยอดีต ตอนที่2เรื่องที่ไม่เคยพูดออกไป แล้วพ่อของมึงล่ะ เสียงของเสมดังขึ้นท่ามกลางความเงียบงัน ประสิทธิ์ชะงักมือที่กำลังยกแก้วน้ำขึ้นดื่มหยุดกลางคัน ก่อนจะวางลงบนโต๊ะ คืนนี้พวกเขานั่งล้อมวงกันที่โต๊ะไม้เก่าหลังตลาด ดื่มเบียร์กระป๋องราคาถูกเหมือนกับที่เคยทำเมื่อสมัยวัยรุ่น พ่อมึงเป็นไงบ้าง เสมถามต่อ พลางเหลือบมองประสิทธิ์ด้วยสายตาที่อ่านยาก คำถามนั้นฟังดูเหมือนเป็นคำถามธรรมดา แต่สำหรับประสิทธิ์นั้น มันไม่ใช่ เขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างตีขึ้นมาในอก ภาพความทรงจำเก่าๆไหลทะลักเข้ามาอย่างควบคุมไม่ได้ คืนสุดท้ายที่เขาอยู่บ้าน พ่อไม่เคยอยากให้ลูกไปอยู่ในเมืองเลย เสียงลุงอาคมดังลั่น บ้านไม้ทั้งหลังสั่นสะเทือนจากแรงอารมณ์ของชายวัยกลางคน แล้วพ่อเคยถามผมบ้างไหมว่าผมอยากอยู่ที่นี่ไหม ประสิทธิ์ยืนจ้องหน้าพ่อของเขา ดวงตาทั้งสองข้างร้อนเผา เสียงหอบหายใจของเขาและพ่อดังก้องไปทั่วบ้าน ชีวิตที่นี่มันไม่มีอะไรเลย เขาตะโกน พ่ออยากให้ผมเป็นชาวนาหรือช่างไม้ไปตลอดชีวิตเหรอ ผมไม่เอาหรอก ผมจะไป ลุงอาคมยืนนิ่ง สีหน้าของพ่อไม่ได้เต็มไปด้วยความโกรธเหมือนเมื่อครู่ แต่กลับเป็นแววตาที่ประสิทธิ์ไม่เคยเห็นมาก่อน มันเต็มไปด้วยความผิดหวัง งั้นก็ไปซะสิทธิ์พ่อพูดเสียงแผ่ว ถ้าคิดว่าที่นี่ไม่มีค่ากับลูก ก็ไม่ต้องกลับมาอีก ประสิทธิ์สะดุ้งกลับสู่ปัจจุบัน เสียงพูดคุยของเพื่อนๆยังดังอยู่รอบตัว แต่เขาไม่ได้ยินอะไรเลยสิทธิ์ เสียงของเสมเรียกให้เขาหลุดจากภวังค์ เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆก่อนจะฝืนยิ้มออกมา พ่อก็ดี เขาตอบสั้นๆ เสมมองหน้าเขานิ่งๆเหมือนจะจับพิรุธ แต่ก็ไม่พูดอะไรต่อ การเผชิญหน้าที่เลี่ยงไม่ได้ คืนนั้นประสิทธิ์กลับถึงบ้านช้ากว่าปกติ บ้านเงียบสนิทมีเพียงแสงไฟสลัวจากตะเกียงหน้าประตู กลับมาแล้วเหรอ เสียงป้าสุดใจดังขึ้นจากห้องครัว ประสิทธิ์ชะงักเขานึกว่าแม่หลับไปแล้ว เขาค่อยๆเดินเข้าไปในครัว พบแม่กำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะไม้เก่าพร้อมกับขวดเหล้าขาววางอยู่ตรงหน้า แม่ดื่มเหรอ ป้าสุดใจหัวเราะในลำคอ ก็นิดหน่อยบางทีก็อยากให้ตัวเองเมาบ้าง จะได้ลืมอะไรไปชั่วคราว ประสิทธิ์รู้สึกแปลกๆ เขาไม่เคยเห็นแม่เป็นแบบนี้มาก่อน แม่ ลูกกลัวจะกลับมาเจอพ่อใช่ไหม เขานิ่งอึดใจหนึ่งเขาคิดจะปฏิเสธ แต่สุดท้ายก็เลือกที่จะพยักหน้า ป้าสุดใจมองเขานิ่งๆ ดวงตาของแม่เต็มไปด้วยบางอย่างที่เขาไม่เคยเข้าใจ สิทธิ์ แม่พูดช้าๆ พ่อของลูกเขาไม่ได้โกรธลูกหรอก แต่เขาเสียใจ ประสิทธิ์กำมือแน่น ใจของเขาหนักอึ้งเหมือนถูกถ่วงด้วยหินก้อนใหญ่ แม่รู้ไหม ว่าทำไมผมไม่เคยกลับบ้านเลย แม่เงียบก่อนจะส่ายหน้าเบาๆ เพราะผมกลัว ประสิทธิ์พูดเสียงเบา ผมกลัวพ่อจะไม่ให้อภัยผม ผมกลัวว่าพ่อยังโกรธผมอยู่ แล้วลูกคิดว่าพ่อจะเป็นแบบนั้นจริงๆเหรอ แม่ถาม เขาเงียบไปไม่รู้จะตอบยังไง สิทธิ์น้ำเสียงของแม่อ่อนลง ตอนที่ลูกไปพ่อไม่เคยโกรธเลย เขาแค่ไม่รู้จะพูดอะไร พ่อเป็นคนพูดเองว่า ถ้าคิดว่าที่นี่ไม่มีค่ากับลูกก็ไม่ต้องกลับมา ประสิทธิ์พูดทั้งที่ลำคอแห้งผาก แม่ลืมไปแล้วเหรอ ป้าสุดใจยิ้มเศร้าๆ พ่อพูดแบบนั้น แต่ลูกรู้ไหม ทุกๆวัน พ่อจะไปนั่งที่ศาลาหน้าหมู่บ้านมองถนนสายเก่าที่ลูกจากไป หวังว่าสักวันหนึ่งลูกจะกลับมา หัวใจของประสิทธิ์กระตุกวูบเขาแทบลืมหายใจ หลังจากที่ลูกจากไป แม่พูดต่อ ทุกวันเกิดของลูก พ่อจะเอากระดาษมาเขียนจดหมายถึงลูก จดหมาย แม่พยักหน้าก่อนจะลุกขึ้นเดินไปที่ลิ้นชัก แล้วหยิบซองจดหมายปึกหนึ่งออกมา พ่อเขียนถึงลูกทุกปีแต่ไม่เคยส่งไป ประสิทธิ์มองซองจดหมายเหล่านั้นด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย เขาหยิบมันขึ้นมาเปิดซองแรกออก สิทธิ์ พ่อขอโทษถ้าคำพูดของพ่อทำให้ลูกเจ็บปวด พ่อไม่ได้ตั้งใจไล่ลูกไป พ่อแค่ไม่รู้จะบอกยังไงว่าพ่อรักลูกแค่ไหน พ่อหวังว่าสักวันลูกจะกลับมา แล้วพ่อจะได้บอกกับลูกด้วยตัวเอง ดวงตาของประสิทธิ์ร้อนเผาขอบตาแดงก่ำ เขาเม้มริมฝีปากแน่นพยายามกลั้นน้ำตาไว้ แต่ก็ไม่อาจห้ามมันได้ เขาคิดว่าพ่อลืมเขาไปแล้ว แต่ความจริงคือ พ่อคิดถึงเขาตลอดเวลา เขาอยากย้อนเวลากลับไปเพื่อขอโทษ แต่เขาทำไม่ได้อีกแล้ว พ่ออยู่ที่ไหน เสียงของเขาสั่นเครือแม่มองเขานิ่งๆก่อนจะยิ้มบางๆ พรุ่งนี้ไปเจอพ่อเถอะลูก รุ่งเช้า ประสิทธิ์เดินไปยังจุดหมายที่แม่บอก เขาหยุดยืนอยู่หน้าหลุมศพหนึ่งที่ตั้งอยู่ท้ายวัด หญ้าขึ้นปกคลุมรอบหลุม ราวกับมันไม่ได้ถูกเยี่ยมเยียนมานาน เขาค่อยๆทรุดตัวลงนั่ง ใช้นิ้วมือปัดฝุ่นที่เกาะอยู่บนป้ายชื่อ พ่อ ผมกลับมาแล้ว บทที่ 4 ลุงอาคมกับเสียงวิทยุเก่า ตอนที่ 1 ความเงียบที่ไม่เคยเงียบจริงๆ แสงแดดยามเช้าส่องลอดผ่านหน้าต่างห้องไม้เก่าของบ้านหลังเดิม กลิ่นอ่อนๆของกาแฟลอยมาจากครัวด้านล่าง ประสิทธิ์ลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ ร่างกายของเขายังคงรู้สึกหนักอึ้งจากเรื่องราวเมื่อคืน เมื่อคืนเขานั่งอ่านจดหมายของพ่อจนถึงตี 2 เขาไม่รู้ตัวเลยว่าเผลอหลับไปตั้งแต่เมื่อไร เขายันตัวลุกขึ้นจากที่นอนกวาดสายตามองรอบห้องทุกอย่างยังคงอยู่ที่เดิม ภาพถ่ายเก่าที่ขอบเริ่มเหลืองชั้นวางหนังสือที่มีหนังสือเก่าปกถลอก และนาฬิกาปลุกแบบไขลานที่พ่อซื้อให้ตอนเขายังเด็ก แต่มันมีบางอย่างที่ขาดหายไป เสียงของพ่อ เสียงที่เคยดังอยู่ทั่วบ้านตลอดเวลา เสียงที่ไม่เคยเงียบจริงๆ หลังจากล้างหน้าล้างตาและเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จ ประสิทธิ์เดินลงบันไดไปยังห้องครัว แม่กำลังนั่งจิบกาแฟอยู่ที่โต๊ะ ตัวตรงหน้าเธอมีข้าวต้มร้อนๆส่งไอควันจางๆ ตื่นแล้วเหรอลูก ครับแม่ มานั่งกินข้าวสิ เขานั่งลงตรงข้ามแม่หยิบช้อนขึ้นมาตักข้าวต้มเข้าปาก รสชาติยังคงเป็นรสชาติเดิมรสชาติของบ้าน แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้สึกถึงได้คือความเงียบ เมื่อก่อนบ้านนี้ไม่เคยเงียบเลย ไม่ใช่เพราะเสียงพูดคุยของคนในบ้าน แต่เป็นเพราะเสียงวิทยุเก่าๆของพ่อ แม่เขาเอ่ยขึ้นหลังจากเงียบไปพักหนึ่ง แล้ววิทยุของพ่ออยู่ไหน แม่ชะงักเล็กน้อยก่อนจะวางถ้วยกาแฟลงช้าๆ ดวงตาของเธอดูเหมือนกำลังคิดอะไรบางอย่าง อยู่ที่ห้องของพ่อ ตั้งแต่วันที่เขาจากไปแม่ก็ไม่ได้แตะมันอีกเลย ประสิทธิ์เงียบไปพักหนึ่งก่อนจะเอ่ยถาม ผมขอดูได้ไหม แม่พยักหน้าเบาๆ ไปเถอะลูก เผชิญหน้ากับสิ่งที่ถูกทิ้งไว้ ห้องของพ่ออยู่ด้านหลังสุดของบ้าน มันเป็นห้องที่เขาไม่เคยเปิดเข้าไปเลยตั้งแต่กลับมา มือของเขาหยุดนิ่งอยู่บนลูกบิดประตู ความรู้สึกหลายอย่างถาโถมเข้ามาพร้อมกันทั้งความคิดถึงความรู้สึกผิด และความทรงจำที่เขาไม่อยากเผชิญ แต่สุดท้ายเขาก็หมุนลูกบิดและผลักประตูเข้าไป กลิ่นไม้เก่าอบอวลในอากาศ แสงแดดยามสายส่องลอดผ่านหน้าต่างกระจกที่ปิดไว้ครึ่งหนึ่ง ทุกอย่างในห้องยังคงอยู่ในสภาพเดิมเหมือนตอนที่พ่อจากไป โต๊ะไม้ตัวเก่าที่พ่อเคยใช้วางระเกระกะไปด้วยหนังสือเกี่ยวกับการเกษตร สมุดบันทึกเล่มเก่าหลายเล่มกองอยู่ที่มุมหนึ่งของห้องและตรงกลางโต๊ะ มีวิทยุเครื่องเก่าตั้งอยู่ มันเป็นวิทยุทรานซิสเตอร์รุ่นโบราณที่พ่อใช้ฟังข่าวทุกเช้า ทุกครั้งที่บ้านนี้ตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่ได้ยินมักจะเป็นเสียงของผู้ประกาศข่าวจากวิทยุเครื่องนี้ แต่มันเงียบไปตั้งแต่วันที่พ่อจากไป ประสิทธิ์ค่อยๆเอื้อมมือไปแตะมันสัมผัสของมันเย็นเยียบและเต็มไปด้วยฝุ่น เขาลองหมุนปุ่มเปิด แต่ไม่มีเสียงอะไรเกิดขึ้น มันพังไปแล้วหรือมันแค่หมดถ่าน เขาหันไปมองรอบห้อง ก่อนจะเห็นกล่องเก็บของเล็กๆที่มุมห้อง เขาเดินไปเปิดออกแล้วพบถ่านไฟฉายขนาดใหญ่2ก้อนวางอยู่ เสียงที่ยังคงอยู่ หลังจากใส่ถ่านลงไปประสิทธิ์ลองหมุนปุ่มเปิดอีกครั้ง เสียงซ่าของคลื่นวิทยุเก่าดังขึ้น มันเป็นเสียงที่เขาไม่ได้ยินมานาน เขาหมุนคลื่นไปเรื่อยๆจนกระทั่ง สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน นี่คือรายการวิทยุชุมชนบางโพ เช้านี้เรามีข่าวสารเกี่ยวกับสภาพอากาศ เสียงของสถานีวิทยุที่พ่อเคยฟังดังขึ้นมาอีกครั้ง ประสิทธิ์ยืนนิ่งฟังมันอย่างตั้งใจ เสียงของผู้ประกาศเสียงเพลงลูกทุ่งเก่าๆที่เปิดคลออยู่เบาๆ มันพาให้เขากลับไปสู่อดีต ภาพของพ่อลอยขึ้นมาในหัว พ่อที่นั่งอยู่ตรงนี้เปิดวิทยุฟังข่าวตอนเช้าจิบกาแฟร้อนๆพร้อมกับถอนหายใจเบาๆ มันเหมือนกับว่าพ่อยังคงอยู่ที่นี่ สิทธิ์ เสียงของแม่ดังขึ้นจากด้านหลัง ประสิทธิ์ลืมตาหันกลับไปมอง แม่ยืนอยู่ที่ประตูมองมาที่เขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึก แม่ไม่เคยกล้าฟังมันอีกเลยตั้งแต่พ่อจากไป แม่พูดเสียงแผ่วมันทำให้แม่คิดถึงเขามากเกินไป ประสิทธิ์เงียบก่อนจะพยักหน้าเบาๆ แต่วันนี้ แม่คิดว่าแม่อยากฟังมันอีกครั้ง เขายิ้มบางๆก่อนจะขยับตัวให้แม่เดินเข้ามาในห้อง พวกเขานั่งลงที่โต๊ะไม้ตัวเดิม เสียงของวิทยุยังคงดังอยู่อย่างสม่ำเสมอ เสียงที่เคยเป็นของพ่อ แต่วันนี้มันเป็นเสียงที่ปลอบโยนหัวใจของพวกเขาทั้งคู่ แม่ พ่อไม่ได้จากเราไปจริงๆหรอก ป้าสุดใจหันมามองลูกชายก่อนจะยิ้มบางๆดวงตาของเธอมีน้ำใสๆคลออยู่ ใช่ลูก พ่อยังอยู่ตรงนี้ ในทุกเสียงที่เราเคยได้ยิน บทที่ 4 ลุงอาคมกับเสียงวิทยุเก่า ตอนที่ 2 สิ่งที่พ่อทิ้งไว้ เสียงวิทยุเก่ายังคงดังแทรกความเงียบอยู่ในห้องแม่กับประสิทธิ์นั่งอยู่ด้วยกันเป็นครั้งแรกหลังจากเวลาผ่านไปหลายปีโดยไม่มีพ่อ แม้พ่อจะจากไปแล้ว แต่บางอย่างในห้องนี้ยังคงมีร่องรอยของเขา แม่ พ่อเคยพูดถึงผมบ้างไหม คำถามนั้นหลุดออกจากปากประสิทธิ์โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัว ป้าสุดใจหันมามองลูกชายก่อนจะถอนหายใจเบาๆ ลูกคิดว่าพ่อจะลืมลูกได้จริงๆเหรอ เขาไม่กล้าสบตาแม่เพราะลึกๆแล้วเขากลัวคำตอบ ตั้งแต่วันที่ลูกไป พ่อคิดถึงลูกทุกวัน แม่พูดต่อ แต่พ่อไม่เคยบอกใคร แม้แต่แม่เอง แล้วทำไมพ่อไม่เคยติดต่อผมเลย ประสิทธิ์พูดออกมาทั้งที่ลำคอแห้งผาก ความขมขื่นเริ่มเอ่อล้นออกมาจากใจ แม่มองเขานิ่งๆก่อนจะพูดช้าๆ พ่อคิดว่า ลูกไม่อยากคุยกับเขา หัวใจของประสิทธิ์กระตุกวูบ ทุกครั้งที่พ่อเห็นแม่โทรหาลูก แล้วลูกไม่รับสาย พ่อจะเงียบไปนานแล้วก็ลุกเดินออกไปข้างนอก แม่ เสียงของเขาสั่นเครือ เขาไม่กล้าโทรหาลูกเอง เพราะเขากลัวว่าถ้าลูกปฏิเสธเขาอีกครั้ง มันจะเจ็บปวดยิ่งกว่าเดิม ประสิทธิ์กำมือแน่น เขาจำได้ หลายครั้งที่แม่โทรมาแต่เขาปล่อยให้สายเรียกเข้าดังจนเงียบไปเอง เขามักจะคิดว่าค่อยโทรกลับพรุ่งนี้ก็ได้ แต่สุดท้ายเขาก็ไม่เคยโทรกลับเลย เขาไม่ได้รู้เลยว่า พ่ออาจกำลังรอปลายสายอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่พ่อทิ้งไว้ แม่ลุกขึ้นจากเก้าอี้เดินไปที่มุมห้องก่อนจะหยิบกล่องไม้เก่าขึ้นมา พ่อเก็บของบางอย่างไว้ให้ลูก เธอยื่นกล่องนั้นให้เขา มือของประสิทธิ์สั่นเล็กน้อยขณะรับมันมา กล่องไม้นั้นเก่ามากดูเหมือนจะถูกใช้งานมานาน ข้างบนฝาปิดมีรอยขีดเขียนเป็นลายมือของพ่อ ถึงลูกศิษย์ ถ้าวันหนึ่งลูกกลับมาเปิดมันดูนะ เขาเปิดฝากล่องออก ข้างในมีสมุดบันทึกเล่มหนึ่งและวิทยุพกพาเครื่องเล็กที่พ่อมักจะพกติดตัว พ่อเขียนอะไรไว้เหรอแม่ แม่ส่ายหน้า แม่ไม่เคยเปิดอ่านเลย พ่อบอกว่ามันเป็นของลูก มือของเขาสั่นเบาๆเมื่อเปิดสมุดบันทึกนั้นออก หน้าแรกมีลายมือของพ่อที่เขาจำได้ดี ถึงลูกศิษย์ พ่อรู้ว่าลูกต้องไปตามทางของตัวเอง และพ่อก็ภูมิใจในตัวลูกเสมอไม่ว่าเส้นทางนั้นจะเป็นยังไงก็ตาม แต่บางครั้งพ่อก็อยากให้ลูกรู้ว่า บ้านหลังนี้ยังมีที่ของลูกเสมอไม่ว่าวันไหนก็ตาม พ่อไม่เคยโกรธลูกเลยนะ ประสิทธิ์รู้สึกเหมือนลมหายใจของตัวเองติดขัด เขาเคยคิดมาตลอดว่าพ่อไม่เคยให้อภัยเขา แต่ความจริงแล้วพ่อไม่เคยโกรธเขาเลยตั้งแต่แรก พ่อเขียนจดหมายนี้ไว้เมื่อไหร่ ก่อนที่เขาจะจากไปไม่กี่วัน แม่ตอบเบาๆ น้ำตาที่ไม่อาจกักเก็บได้อีกต่อไป ประสิทธิ์เม้มริมฝีปากแน่นน้ำตาร้อนๆไหลลงอาบแก้มโดยที่เขาไม่รู้ตัว เขาเสียเวลามาหลายปี คิดว่าพ่อเกลียดเขา คิดว่าตัวเองเป็นลูกที่แย่ที่สุด แต่ความจริงแล้ว พ่อแค่รอเขากลับมา เขาหยิบวิทยุพกพาเครื่องเล็กขึ้นมาพยายามหมุนคลื่น คลื่นขาดขาดหายหายก่อนที่เสียงของนักจัดรายการวิทยุจะดังขึ้น บางครั้ง คนเราผัดวันประกันพรุ่งคิดว่าเราจะมีเวลาเสมอ แต่วันหนึ่งเมื่อเวลาหมดลง เราถึงได้รู้ว่ามีบางคำที่เราไม่มีโอกาสได้พูดอีกเลย เสียงนั้นแทรกเข้ามาในจิตใจของเขา ราวกับพ่อกำลังพูดกับเขาผ่านเสียงวิทยุ เขากำวิทยุในมือแน่น ปิดตาลง ปล่อยให้น้ำตาหยดลงบนสมุดบันทึกของพ่อ พ่อผมขอโทษ การก้าวไปข้างหน้า แม่ลูบหัวลูกชายเบาๆ ลูกกลับมาแล้วนะ พ่อคงดีใจมาก ประสิทธิ์พยักหน้าทั้งน้ำตา เขาไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขอดีตได้อีกแล้ว แต่เขายังสามารถทำให้วันนี้และวันต่อๆไปมีความหมายมากขึ้น แม่ หืม ผมขอเก็บวิทยุของพ่อไว้ได้ไหม แม่ยิ้มบางๆ ได้สิลูก เช้าวันต่อมา เสียงวิทยุเก่าดังขึ้นอีกครั้งในบ้านหลังนี้หลังจากที่มันเงียบไปนานหลายปี แต่คราวนี้ มันไม่ได้เป็นเสียงที่ชวนให้คิดถึงความสูญเสีย แต่มันเป็นเสียงที่ย้ำเตือนให้เขารู้ว่า พ่อจะอยู่กับเขาเสมอ